นี่นี่นี่จะบอกว่าวิวจากห้องพักที่ฟูจิซากุระอินนะคะมองเห็นฟูจิเลยเห็นไหมทุกคน เที่ยวเช้าๆคนน้อยๆเขาบอกว่าสุดยอดโมจิย่างแสนอร่อยนะคะ ไม้ละร้อยเยน เราอุดหนุนป้าเขาหน่อยเพราะป้าเขาเขียนภาษาไทยด้วย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm.
Good morning ยามเช้าครับผมวันนี้ นี่เราได้ตื่นเช้ามาเพื่อที่จะเตรียมตัวไปหมู่บ้านน้ำใสกัน แต่น้องอิมของเราก็ตื่นเช้ากว่า
นี่นี่นี่จะบอกว่าวิวจากห้องพักที่ฟูจิซากุระอินนะคะมองเห็นฟูจิเลยเห็นไหมทุกคน คือถ้าอากาศดีอะดีมากๆเลยนะคะ วิวสวยมากค่ะ แล้วข้างล่างเขาก็จะมีจุดชมวิวเล็กๆให้ด้วยนะนะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เห็นไหมเห็นไหมนั่นนะคะ เดี๋ยวอิมจะลองลงไปดูนะ ว่าจะ work หรือเปล่า อากาศประมาณ สิบ องศานะคะ ค่อนข้างเย็นมากทีเดียว แล้วก็เวลาเกือบจะแปดโมงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะรีบลงไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมี shuttle ไปส่งเราที่สถานีคาวากุชิโกะนะคะ รอบ shuttle มีตั้งแต่แปดโมงแปดโมงครึ่งเก้าโมงเก้าโมงครึ่งสิบโมงค่ะ มีรอบประมาณนี้ แต่กลับจากคาวาอิมไม่แน่ใจนะคะ แต่ถ้าจะเดินมาจากสถานีถึงโรงแรมประมาณกิโลนึง ถ้าฟิตแบบเดินชิวๆก็เดินได้เรื่อยๆนะคะ เพราะเราเดินมาแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ check out เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาแจ้งว่าเราจะออกไป shuttle bus กี่โมงนะคะ ก็เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอารถคันนี้ไปส่งเราที่คาวากุชิโกะ station ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีคาวากุชิโกะ station แล้วนะคะ ก็เราฝากกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ตู้ฝากกระเป๋าจะอยู่ข้างๆสถานีเนาะใบใหญ่เจ็ดร้อยเยนนะคะ แล้วก็ตอนนี้อิมมาซื้อตั๋วที่จะไปหมู่บ้านน้ำใสหรือโอชิโนะฮักไกแล้ว ตั๋วโอชิโนะฮักไกต้องซื้อแยกต่างหากนะทุกคน อันเนี้ย พันห้าร้อยเยนนะคะ เหมือนเป็น two car two day เหมือนกันนะทุกคน ก็จะเที่ยวได้ประมาณนี้นะคะ เราซื้อเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถบัสที่เอ่อป้ายที่หกเออ เดี๋ยวเดินไปกัน น่าจะใกล้ถึงรอบแล้วล่ะค่ะไป เที่ยวเช้าๆคนน้อยๆ ตอนนี้เราก็ลงบัสมาแล้วค่ะ number หนึ่งสองหกนะคะ แล้วก็ พอถึงป้ายให้เดินมานิดนึง เขาจะมีป้ายที่เขียนว่าไอโอชิโนะฮักไกนะคะ แล้วก็เดินมาทางฝั่งเดียวกับที่รถบัสจอดอะฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็เข้ามาในหมู่บ้านได้มาเที่ยวเช้าๆคนยังน้อยอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในหมู่บ้านกัน
นี่นะครับ มาดูกันว่าน้ำใสขนาดไหน น้องอิมแล้วก็ดอกซากุระของเขานะครับ
ดอกซากุระที่นี่ยังเป็นตุ่มอยู่ค่ะกำลังเพิ่งบานยังไม่ฟู ที่นี่จะบานช้ากว่าในตัวคาวากุชิโกะนะคะ ประมาณห้าวันต้องดูพยากรณ์ให้ดี บ้านตัวบ้านเขาคล้ายๆชิราคาวาโกะนะคะ เป็น World Heritage เหมือนกัน แล้วก็เป็นหลังคาทรงซากุริ หรือทรงพนมมือนั่นเอง ไอ้นั่นไงมีทางนู้น ระหว่างทางเดินกลับก็มีร้านคุณป้าขายดังโงะนะคะ เขามีภาษาไทยด้วย เขาบอกว่าแป้งอะไรนะ แป้งย่างอร่อยมากๆอ๋อเขาบอกว่าสุดยอดโมจิย่างแสนอร่อยนะคะ ไม้ละร้อยเยน เราอุดหนุนป้าเขาหน่อยเพราะป้าเขาเขียนภาษาไทยด้วยอิมชอบกินดังโงะคนอื่นอาจจะไม่ชอบเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นแป้งเหนียวๆแล้วราดซอสอะไรอย่างเงี้ย แต่อิมว่ามันโอเคนะ อร่อยอ่ะ ตอนนี้เราก็จะกลับจากโอชิโนะฮาไกแล้วนะคะ จริงๆอะตั๋วที่อิมซื้อมามันคนละพันห้าร้อยเยนใช่ปะมันเป็นตั๋วสามารถใช้งานได้สองวันเลยนะคะ ก็จริงๆใน station เนี้ยมันจะไปได้อีกหลายที่เลยนะ ไปฟูจิคิวไฮแลนด์ก็ได้นะคะ ไปเนี่ยมันมีหลายอย่าง มีโอชิโนะนินจาวิลเลจด้วย มีฮานาโนะมิยาโกะพาร์คด้วย อันนี้สวยนะ เป็นสวนดอกไม้อะค่ะ ค่าเข้า ผู้ใหญ่คนละสามร้อยถึงห้าร้อยเยนนะคะ แล้วก็มียามา นากาโกะออนเซ็น มีเล็กยามานากาโกะนะคะ โอ้เยอะเลยประมาณ เจ็ดแปด อย่างแล้วสุดท้ายไปไปสุดที่โกเทมบะพรีเมียมเอาท์เลทนะคะ ที่พรีเมียมเอาท์เลทเนี่ยก็เข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ส่วนมากค่าใช้จ่ายที่ไปในเส้นเนี้ยจะส่วนมากจะเสียเงิน แต่ถ้าใครแบบสวยและรวยมากก็ได้เลยค่ะ แต่จริงๆอิมก็อยากจะสวยและรวยมากนะ แต่วันนี้เวลาน้อยอะ ก็เลยคิดว่าวันนี้อากาศดี ไม่แน่ใจว่าถ้าไปถึงคาวามันจะมันจะยังดีอยู่ไหม ถ้ายังดีอยู่อิมจะใช้ตั๋วบัสเมื่อวานกลับไปเที่ยวอีกรอบนึง เพราะว่าตั๋วเมื่อวานก็เป็นเป็นสองวันเหมือนกัน สวยและรวยมากเห็นไหมซื้อพาทิ้งซื้อพาทิ้งทุกวันเลย <laughs> เราตัดสินใจว่าเราเห็นผู้คนแล้วค่ะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราไม่เข้าไปคาวาแล้วแหละค่ะ เพราะว่าเมฆก็เริ่มบังฟูจิแล้วด้วยเนาะ
ใช่แล้วคนเยอะมากจ้า
ใช่ ก็เลยตัดสินใจว่าเราจะกลับโตเกียวกันเลยค่ะ ก็มาถึง อิมก็ใช้ตั๋วตัวเนี้ยค่ะ เจ อาร์ โตเกียวไวพาสนะคะที่ว่าจะไปลงชินจูกุค่ะ แล้วก็จากชินจูกุอิมก็จะนั่งรถไปลงที่อิเคบุคุโระวันนี้พักที่เดิมค่ะบ้านคุณป้า ที่เมื่อกี้ไม่ถ่ายเพราะมันวุ่นวายเนาะอิมมีกระเป๋าเดินทางสองใบอะค่ะ โอเคเรามาถึงอิเคบุคุโระแล้วเนาะ ก็มาพักที่เดิมที่คุณป้าเหมือนเดิมนะคะ
ชื่อว่า
ที่พักเราชื่อ
เฮาอิเกะบุโระ
อ่าใช่เฮาอิเคบุคุโระสำเนียงได้แล้วเนี่ย
เออ
<laughs> มาญี่ปุ่นบ่อยก็เงี้ย House อิเคบุคุโระนะคะ เขามีอยู่สองอาคารด้วยกัน รอบที่เราพักอาคารสองรอบนี้พักอาคารหนึ่ง
อาคาร ใช่อะ อาคารหนึ่งคืออาคารเดิมอาคารแรกของเขา
ใช่ พักชั้นสองอะค่ะ เขาก็จะมีห้องน้ำสองห้องใช่ไหม แล้วก็มีห้องอาบน้ำอีกสองห้องนะ
อืม
แล้วก็มีส่วนที่แบบล้างหน้าแปรงฟัน
อืม
แล้วก็มีตู้เย็นอยู่อยู่บนชั้นนี้เลย เราไม่ต้องถ้าจะกดน้ำอะไรก็ได้ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราแพนห้องให้ดูดีกว่า ห้องประมาณ อันนี้อิมวางกระเป๋าสองใบนะคะทุกคน แล้วก็นี่พี่บีทเย่ แล้วก็เป็นฟูกญี่ปุ่นนะคะ เป็นแต่ไม่ใช่เสื่อทาทามินะ แล้วก็มีมุมให้แขวนผ้านิดนึง ตรงนั้นมีทีวีค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนิดนึง มีไดร์เป่าผมนิดหน่อยนะคะ จะบอกว่าวันนี้มันมีการผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง คืออิมตั้งใจจะไปสวนฮิตาชิต่อใช่ปะ แต่ดูเวลาแล้วอะแล้วดูสภาพร่างกายเราอะอิมว่าวันนี้เราไม่ไหว ก็เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าพรุ่งนี้อิมจะใช้โตเกียวไวพาสอะไปไหนได้อีกบ้าง จะคุ้มไม่คุ้มก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ สำหรับวันนี้อิมก็จะขอหาอาหารทานนะคะ ในอิเคบุคุโระนี่แหละไปไม่ไกลเหมือนเดิมเพราะเนี่ยดูจากเสียงเริ่มไม่สบายละ เดี๋ยววันนี้กินข้าวเสร็จก็ขอนอนพักแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตะลุยกันต่อ เดี๋ยวตอนนี้อิมขอเก็บของเก็บกระเป๋าก่อน แล้วเดี๋ยวพาไปกินข้าว แต่อาจจะกินร้านเดิมแหละ แล้วก็อาจจะมีเพิ่มอะไรนิดหน่อย เดี๋ยวว่ากันค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะมาหาซูชิร้อยเยนกินค่ะ ซึ่งจริงๆอะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงแรมอิมนะคะ ก็ออกมาทางเขาเรียกทางไหนอะ
มันต้องข้ามฝั่งแบบทางรถไฟอะอีกฝั่ง
Exit ไม่เขาเรียกฝั่ง exit อะไรเดี๋ยวอิมดูให้นะคะ
เออเออเออ
แล้วก็เดินลงมาที่ตึกแต่อิมถ่ายตึกให้เหมือนเดิม ร้านซูชิจะอยู่ข้างชั้นล่างหนึ่ง บี เอสค่ะ ร้านนี้ เข้าไปเลย เขาไม่กดเลย พอเข้ามาด้านในนะคะ ก็ให้เขาจะมีตู้กดบัตรคิวอ่ะ ให้เรากดบัตรคิวก่อน กดไม่ยาก เขาจะมีเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ปะ เขาจะมีคำว่าบล็อกกับอีกอย่างหนึ่ง คือเราไม่ได้กลับบ้านอยู่แล้วไง เราก็กดอีกอย่างตึ้ง แล้วเขาก็จะให้เราเลือกเหมือนกับว่ามากี่คนเนาะ เราก็กดสองตึ้ง เราให้กดยืนยันแค่เนี้ย เราก็ได้บัตรคิวมาแล้วค่ะ ของเรารออีกหกคิว เอออีกเก้าคิว
ตอนนี้เราได้คิวแล้วนะครับผมเราได้โต๊ะที่หนึ่งเลย
ก็จะบอกว่าความดีงามของซูชิร้านนี้นะคะ เขาก็จะราคาหนึ่งร้อยเยนนะ แล้วเขาก็จะมีน้ำให้ทานฟรีนะคะ นี่แก้วน้ำแล้วก็กดน้ำชา นี่แก้วน้ำอยู่ตรงนี้
จ้ะ
นี่นี่ แล้วก็เราตักชาได้เลยนะคะ ก็อันนี้เป็นชาเขียวโอ้ยไม่ใช่ อันนี้คือผงชาเขียวนี้ อ่า แล้วก็กดน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นซูชิใช่ปะถ้าเวลาเราจะสั่งอ่ะ อันนี้อันนี้มันค้างเมนูไว้ก่อน อ่า อันนี้ก็เป็นหน้าตาเมนูเนาะ เนี่ยเลือกภาษาก่อนจ้ะ English นี่ เห็นปะมีไหม เอาเราเลือกเป็นพวก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ next menu อ่ะ เนี่ยเลือกอย่างนี้ก็ได้ง่ายดีเห็นปะพวกซูชิหน้าต่างๆ อ่า นี่แบบนี้ ก็มีหลากหลายให้เลือกทานนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองสั่งกันดู เอาเลยไหม เดี๋ยวอิมลองสั่งให้ดูนะทุกคน
เอาเลย
อิมเอาเป็นพวก sear ค่ะ พวกแบบ เนี่ย อิมชอบกินเนี่ยแซลมอน with cheese เอาไหมพี่บิ๊ท
เออเอาเอา
อ่ะ สมมุติเรากด เอา normal พอ
เออน้ำมันสอง
เอาสอง เอาสามเลย ออเดอร์ไปเลย นี่ แล้วมันจะขึ้นอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวมานะคะ ง่ายมาก ก็พี่บิ๊ทเอาอะไรอีกคะ เออ อันนี้เหรอ กุ้งตัวใหญ่เอาเท่าไหร่
เออ เออกุ้งตัว
เอาสอง
เอาสอง
คนละตัวเนาะ
เอาสองมาก่อน
โอเค นี่ scallop
นี่ไง เออสแกลลอป
เอาเท่าไหร่ สี่ไหม
เอาสี่สี่เลย
คนละสองไปเลย อ่า แล้วก็มีพวกเนื้อพวกอะไรอย่างงี้ด้วยนะทุกคน อันนี้มีแบบเนื้อชาบูด้วย beef ชาบู
เออ
dressing เนี่ยนะ
เออ
เอาหนึ่งพอ
เอาเลย
นี่เราอยู่หน้าซูชิกันแบบอย่างเดียวเลยนะ เอานี้แล้วกัน
อืม
แซลมอนธรรมดาเอาปะ
เอาเอา
เป็นสองออเดอร์ไป โอเคเขาเขาบอกว่าพอก่อนเนี่ยแล้วก็มีพวกนี้ค่ะ เราสั่งได้ทั้งขนมทั้งอะไรต่อมีอะไรพวกนี้สั่งได้หมดเลย ราคาร้อยเยน ถ้าเป็นพวกด้งพวกข้าวมันก็จะราคาอีกราคา ถ้าซูชิที่เราสั่งมาเสิร์ฟอ่ะ มันก็น่าจะมาช่องนี้มันจะแบบตีด่วนมาเลยค่ะวู้วู้วู้มาเลย แต่ถ้าระหว่างเนี้ยเราหิวเราอยากทานอะไรอ่ะเราก็หยิบจากตรงนี้ได้เลย อะไรก็ไม่รู้มาเนี่ยหน้าตาน่าทานมากเลย หิวหิวหิว
ปึ๊บโอ้โหมาแบบรวดเร็วมากเลยครับ
ถ่ายไม่ทันแล้วกดแล้วกดแล้วมา โอ้นั่นแหละมาแล้ว
อ๋อ
เราเริ่มสั่งไปทั้งหมดสิบสองเพิ่งเริ่มก็สิบสองจานแล้วทุกคน อันนี้แซลมอนชีสนะคะ แล้วก็โฮตาเตะคำใหญ่มาก แล้วก็มีกุ้งนะคะ นี่ แล้วก็แซลมอนค่ะ เดี๋ยวเราจะกิน ร้อนแรกก่อนนะทุกคน
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네.
อร่อยมาก แซลมอนย่างชีส กินไปสามจานแล้ว กินไปหกคำ อันนี้เป็นกุ้ง ราดชีสค่ะ ปกติเราจะกินแซลมอนราดชีสใช่ไหม มันดีตรงชีส อันนี้เป็นจานพิเศษค่ะทุกคน ราคาสองร้อยบาทนะคะ ก็จะมีไข่แซลมอนกับ สกาลอป ไข่แซลมอนล้วนแล้วก็ไข่แซลมอนกับอูนิค่ะ อันนี้ละกัน แซลมอนกับกับไข่
จะหลบ
ไข่แซลมอนกับสกาลอป
โอเค
มา คำใหญ่มากเลยอ่ะ ดีมาก ไข่ปลามันแตก แล้วสแกลลอปมันก็สด เต็มคำแล้วมันไม่ได้ชิ้นใหญ่ขนาดนั้น ที่มันยายไม่ถูกอ่ะ มันดีมากอ่ะทุกคน สองร้อยเยนเนี่ย ตกคำละยี่สิบบาท ตอนนี้เราก็กินไปคนละประมาณสิบกว่าจานนะคะ อิ่มมากเลยทุกคน แล้วก็ ทีเด็ดของร้านนี้นะคะ เขาจะมีแบบว่า ถ้าเรากินครบห้าชามอะค่ะ เป็นชามที่มีเลขห้าแบบเนี้ย ให้เราหย่อนลงตรงเนี้ยทุกคน เพื่อที่จะเล่นกาชาปองมนุษย์ โอเค เดี๋ยวอิมลองหย่อนให้ดูนะคะ
อ่า นี่ครับพอได้เสร็จ
ฮะ ไม่ใช่ บอกว่าที่เนี่ยกาชาปองอะเขาต้องหย่อนสิบจานเว้ย แล้วเราหย่อนไปแล้วสิบจานใช่ปะไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลยสงสาร
ต้องหยอดใหม่ต้อง ไม่ได้ครับ
คืออะไร
สามสิบห้าไม่ได้ครับ
แบ็คกราวด์มีความเกรียน
วันนี้ครับมายี่สิบ
มีผีหลอกด้วย ลงมา เฮ้ย เฮ้ย
เย็นๆคนน่าจะเยอะ แนะนำให้มาช่วงกลางวันนะคะ ของอิมยี่สิบสามชาม เพราะว่าบางจานมีร้อยห้าสิบแล้วก็สองร้อยใช่ปะ ทั้งหมดรวมแวตด้วย สองพันหกร้อยสี่สิบหก เยนค่ะ อิ่มอร่อย ถูกไส้ ไป ไปเดินเล่นกันต่อ
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ก็พาเที่ยวแบบพอกรุบกริบพอนะทุกคน แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับพรุ่งนี้ว่าอิมจะพาไปเที่ยวไหน เพราะอิมจะไม่พูดละ เพราะพูดแล้วพาไปไม่ได้อะ โอเค ถ้างั้นทุกคนรอติดตามพรุ่งนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ แล้วรอติดตามกันใหม่สำหรับทริปพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ